น่ารักมากอ่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แถมขนมเซี่ยงไฮ้ให้เอด้วยอ่ะ
あ、รู้จักタカรู้จักรู้จัก
และอันนี้เอก็ชอบมากเลยโลตัส ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ๊ะจ๋านี่ไม่สั่งใช่ไหม
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งของแถม
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ すごいあで小松菜か
เออ ให้แบบวุ้ยเย็นค่ะ
うんそうやであเยี่ยมมา
อืม เหมือนมากเลยอะค่ะอืม
あจริงด้วย
อันนี้เย็นตาโฟแน่เลย
เกียวอืม ตัวงอกใช่ไหม
ค่ะ
นี่รับอ่าไม่ใช่
นี่แหละผักชีอะไรอย่างเงี้ย
すごい
อุ้ยทากา
眼眼睛眼睛
ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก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 ๆนะคะ
หน้าตาเหมือนกัน
ใช่หมูปิ้งหกไม้
เอ๊ะ
หกไม้นะคะ หนึ่งพันเยนแต่ไม้ใหญ่มากไหนขอดูมือทากาหน่อย คือใหญ่แบบใหญ่กว่ามือพวกเราอีกนะคะคุ้มราคามากนะคะ
すごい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 。
เอสั่งหมูปิ้งมาทั้งหมด สิบแปด ไม้นะ แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือกับเย็นตาโฟนะคะ น้องเขาจะทำให้อู้
うん、すごいすごいすごい。こんなん来んの？
ย อืมเขาทำให้เป็นแบบนี้เลยนะคะโออิชิโซเย็นตาโฟสอง
へえ。ทำได้ยังไง อืม
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะน่ากินมาก
โอ้ยอยากกินวันนี้เลย
เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
あ、本当や。うん。
ก็ทั้งหมดแบบเนี้ยเยอะสั่งมาหลายชุดเลย ทั้งหมดค่าของทั้งหมดประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าเยนนะ
えちゃん
อืม
ที่ญี่ปุ่นกินอาหารไทยยาก
เนาะ
หรือราคานี้คือดีถูกถูก
หมูปิ้งก็แบบเยอะคุ้มมากเลย แล้วเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันนะ เย่
โอเคครับจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือครับออกเสียงถูกไหม
อืมถูก
โอเคโอเคนะ
อ่า
はいแนะนำนี่ครับ
ไหนถ้าการลองเปิดดูซิคะว่าในก๋วยเตี๋ยวเรือเขาให้อะไรเรามาบ้างค่ะ
はいはいはい
อืม
これすごいな。
เซตละนะทุกคนเหมือนที่เอบอกเซตละหนึ่งพันสามร้อยเยนอืม
うんうんいやこれすごいね。
เอสั่งเส้นเล็กกับเส้นหมี่ทากะ
はい
แล้วก็เมื่อวานเอกินไปแล้ว เออดใจรอไม่ไหวนะทุกคน เอกินเส้นหมี่ไปแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นเส้นเล็กทากะอยากกิน
うんえー、うんうんน่าจะชอบ
อ่า
うわすげえなこれなえーเส้นเล็ก
อืม เส้นเล็ก
โฮมแล้ว
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อสดค่ะ
เนื้อชิ้นชิ้นเนื้อสด
เนื้อชิ้น อ่า มีอะไรอีก
โอ้ยุなんだ
อันเนี้ยมันเป็นเนื้อแบบ
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
เออ เนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยค่ะเนื้อตุ๋นติดมันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
でしょはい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 
เยอะมากนะ
เยอะมากそしてกระเทียมかな
อันนี้กากหมู
กับหมูทับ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 
อันเนี้ยภาษาไทยเรียกว่าผ้าคีริ้วค่ะ
ไม่ใช่ ผ้าคีริ้ว
อืม มันจะเป็นแบบหนังกรุบๆสีขาวอ่ะ
โอเค เออชอบ
อืม
เลบาค่ะ
อันเนี้ยตับ อันนี้อาจารย์ก็กินแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ <laughs> อาจารย์คิดว่าทากะก็ไม่ค่อยได้ทากะ
โอเค
<laughs> อืมอืม แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเนื้อนะ
ลูกชิ้น ว้าวเลยว้าวเลย
สาม สาม สามสามลูก
แล้วก็พริกสามชนิดน้ำเพียเปล่า
ไม่ใช่ พริกเผ็ดมาก ไอ้ฉันคิดว่า
うっそ、ちょっと待って、ちょっと待って。
ทากะใส่อะค่ะ นิดเดียวก็พอ
นี่ ダメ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 。
เผ็ด
うん、ไม่เก่งไม่เก่ง
อืม เผ็ด เผ็ด แล้วก็น้ำซุป
あ、น้ำซุปか。これか。
อืมใช่
หอมแล้วหอมแล้ว
แค่นี้เลยค่ะ
うん。これは
อันนี้ก็คือผักโรยหน้านะคะ แล้วก็เขาให้ถั่วงอกมาด้วย
おー。
แต่ว่ากลิ่นเป็นไงบ้างกลิ่นตอนนี้ กลิ่นหอมใช่ไหม
หอมหอม
<laughs> โอเค เดี๋ยวต้องให้ซุปร้อนๆก่อนนะคะ
うん。
โอเค น้ำเดือดแล้วใส่เนื้อตุ๋นลงไปเนื้อตุ๋นอร่อยใส่หมดเลย
これが。うん。おー、すごいすごい。本当？
อุ้ยแต่อันนี้ต้องช้อนฟองออกอะค่ะ
あ、本当やな。じゃあこれもいくで。いい？
อืม อืม อันนี้เนื้อสด
おー。おいや。
อืม
そして、あ、これか。
อืม
タップな。
ผ้าคีริ้ว
滝流。
ผ้า
パーキ流。
อืม
あ、六神は行こう。
ลูกชิ้นใส่เลยก็ได้
最後これ。
อืม
六神ชอบมากうわเยอะมากうわ
คือสำหรับเออะเอรู้สึกว่ามันแบบเยอะมากคุ้มราคานะคะ แบบด้วยความที่เราอาศัยอยู่ที่นี่อ่ะ
うん。
แล้วมีของให้เราแบบขนาดเนี้ย คือคุ้มราคามากๆเลยนะคะ
うわー。ดีกว่าร้านอาหารเยอะ
อืม
ちょっとลองลอง
รสชาติตอนเนี้ยก็คือกลิ่นนะทะ
うんうんうん
กลิ่นคือได้มากนะคะทุกคน
うん。いいですね。
อืม
すごいですね。
เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วค่อยใส่เส้นนะทะค่ะ ก็จะโอเคแล้ว
わあ、今言ってたい。ね。はい。
จริงๆเราน่าจะลวกเส้นข้างนอกไหม
うん、ทั้งหมด
อ่ะ เดี๋ยว
<laughs> よし。すごい。どうかな。อันนี้ตอนแรกเค็มไหม
อืม
อืม
โอเคแล้วแหละ ใส่ถั่วงอกดีกว่า
よし、いきます。いいね。
ไม่ต้องเยอะ
はいはいはい。
อืม
こんなもんかな。อันนี้แค่คนไทยอาศัยญี่ปุ่นซื้อได้よ。คนญี่ปุ่นซื้อได้よ。
อืม
คนญี่ปุ่นก็ซื้อได้
ใช่
โอ้ しよし
ถ้าใครอยากกินนะคะ ใครที่อาศัยในญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
よしよし。
อร่อยอร่อยเอแนะนำที่ Facebook ชื่อ ชื่อนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอขึ้นชื่อให้นะคะ ก็เข้าไปสั่งเข้าไปคุยกับน้องชมพู่ได้เลยนะคะ
はい。
ใครอยากกินอะไร ก็เข้าไปสั่งน้องได้เลย
เยอะมากดีมาก
ให้เยอะคุ้มราคามากค่ะ
อ่า 見てできた。
อืม
รู้จักรู้จักอันนี้
ผ้าคีริ้ว
ถ้ากคุยกินที่ร้าน焼肉。
ใช่ วันนั้นที่ไปกินกับยูสุเกะไง
そうやんな。あ、美味しい美味しい。これは絶対美味しいやつや。
อืม อืม
そうやそうやそうや。ほら。
อืม อืม
ほら。
เทลงมาเลยก็ได้ค่ะแล้วค่อย
オッケーオッケーオッケー。うわ、すっげえ。
แล้วค่อยเอาออกมา
ゆうわー。うわー。
เยอะมาก นี่ค่ะทุกคน น่ากินมาก
จัดจานนะ
อาจจะจาน
ไม่ต้องจัดเร็ว見て。そうやでよ、そうやでよ。
เออ ออกมาพอดี โอเค
これはすごいな。
มีกากหมู
อันนี้全部で、これ全部ทั้งหมดこれね。
อืมเซมบุ อืม
すごいな、これ。
ก็ผักพวกถุงอะไรแบบอย่างเงี้ยน้องเขาก็ใส่แพ็กเกจมาให้ดีมากเลยนะคะ
うん、これはすごいで。
อืม
แต่ไม่มีที่ถนนนะร้านราเมงไม่มีที่
นี่ หน้าตาทากะให้เท่าไหร่
อร่อยかね、อร่อยかね。
ร้อยคะแนน
うん。
<laughs> ได้แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก
กินที่บ้าน้
ได้แล ว
กินที่บ้านได้เหรอ
อืม เมื่อวานเอกินนะ เอใส่พวกพริกลงไปเลยนะคะ
こっちおいで、おいで、
แต่ว่าทากะคงกลัวเผ็ด
おいで、納豆、納豆おいで、ルクシンおいで、おいで、おいで。
นัตโตไม่ว้าวอ่ะ <laughs>
いただきます。
ไอโดโซ
うわー、หิวมากหิวมากที่ข้าวกันวะใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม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 ที่ตากชอบเนาะ
เออ เออ
うわーผสมทั้งหมดเลย
<laughs>
ほら見て。
อืม
ใช่ใช่ชอบเส้นนี้เรียกว่าเส้นเล็กいただきます。
เส้นเล็ก อืม
อืมうん。もう一回、もう一回。อยากบอกเลยอยากบอกอยากบอกว่า見て、えちゃん。
อืม เยอะเนาะเส้น
ゆ、ゆ。いきます。熱そうやな。
เส้นนุ่มไหม อยากรู้
นุ่ม
อืม
あのね、ร้อยห้าสิบคะแนน
<laughs>
คนไทยคนญี่ปุ่นก็ได้
อืม
อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นต้นสัง
อืม
อืมอย่างนี้เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยจ้ะ
เนาะ
ว่าอยู่ที่กินที่ไทย
เนาะ
อืม
หน้าตาได้มากอะค่ะ
ใช่ไม่ทราบนะร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นไม่ทราบนะ
อืม อืม มีไงที่ชาวดินโอซาก้าค่ะ
อ่าจริงด้วยจริงด้วยแต่ไปไกลมาก
อืม ไม่ราคาเท่าชาวดินแหละ
อืม
อันนี้นะคะหนึ่งพันสามร้อยเยน ถ้าเอไปกินที่ร้านที่โอซาก้าก็ประมาณหนึ่งพันสามร้อยเยนเหมือนกัน อันนี้เราแบบสั่งแล้วก็มากินที่บ้านได้
うんうん。
อืม
見てこれ。
ราคาเท่ากัน ให้ดูซิลูกชิ้นอย่างเดียวน้องเขาก็ขายนะคะ น้องชมพู่อะ
三。
<laughs>
<laughs>
ใช่ค่ะ น้องเขาขายลูกชิ้นด้วยนะคะ แบบครึ่งโลหนึ่งโลเท่าไหร่อะไรเงี้ย ลูกชิ้นก็ขายทอดมันก็ขายนะคะ
おいで、おいで。ね、ไม่ใช่แค่อร่อย
อืม
นวลที่ไทย
ใช่ไหมคะ
นวลกัน
อืมอร่อยจริงอันนี้เอ
อืม
confirm นะคะเอก็กินแล้วไหนเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
ใช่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  うまい。うん、うまいな。
อืม
なんか喋ってないけど。
เนื้อตุ๋น เออเออใช่
これかな。
อืม เนื้อตุ๋นด้วย คือเออะใส่พริกหมดเลยค่ะเมื่อวาน ใส่พริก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 แล้วเอก็บ่นทากะว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
これ出た出た。なんだっけ。
ผ้าคีริ้ว
うん。
อืม
うん。
เห็นไหมกรุบกรุบ
本当に美味しい。
ลองใส่พริกให้หน่อยค่ะพริกกับน้ำส้มค่ะแต่ว่าใส่นิดเดียวนะจำบอกก่อนนะว่ามันเผ็ดค่ะ
อืมอืมอืม ที่タカรู้จักอันนี้อันนี้เผ็ด
อืมอันนี้พริกป่นอันนี้แบบพริกเผาๆอ่ะแบบ
อืม これはเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวค่ะน้ำส้ม
ちょっと入れてみようか。
อืม
ใช่เปลี่ยนรสสนุกนะ
ใช่ราเมงญี่ปุ่นเขาก็จะมีเครื่องปรุงให้เราเปลี่ยนรสเวลาเรากินไปแล้วเหมือนกันค่ะเขาก็อยากจะเปลี่ยนรส
そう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 เปลี่ยนรส
แบบนั้นนะคะ
そうやろ
ก็เลยเอามาใส่ทีหลังแต่ถ้าเป็นคนไทยก็คือจะปรุงปรุงไปเลยใช่ไหมแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบกินซุปธรรมดาก่อนแล้วก็แบบ
อืม อืมอืม
ปรุงอะไรอย่างเงี้ย ดีไหมเปรี้ยวก็อร่อยใช่ไหม
เปลี่ยนดีครับ
อ๋อ แล้วก็ซุปไม่น้อยเนาะพอดี
อืม อืม
ให้มาพอดีมากๆเลย
อืม
เออ
これも
โอ้ยมันน้อยอ่ะ
ないこれこれうんうんうん
เอออะ ซูดเบาๆนะ
ポマポマ
ซูดเบาๆเดี๋ยวสำลักนะ
<laughs> うわ、もう入ってるで、唐辛子が。
อืม
やります。うわ、辛っ。
ใช่ไหมนิดเดียวเองเหรอ
เผ็ดมาก
ไอ้จังใส่หมดถุงเลยเมื่อวาน
いや、ダメだ。
<laughs>
ポディポディ
อ๋อ
อันนี้ดีครับ
อืม
เพราะว่าถ้ากินที่ไทยนะน่าจะเผ็ดแล้วจ้ะ
อ๋อซุปคือเผ็ดแล้วอ๋อ
そうでもเราดูแลได้
อ๋อ
ดีครับ ใช่ไหม
อืมอืม
เพราะเขาซับเผ็ดแล้วไอ้จ้ะ
เผ็ด
เผ็ดเขาซับเผ็ดแล้วไอ้จ้ะ
เผ็ด
เผ็ด
<laughs> เป็ดอะ
อืม
เป็ด
จาน เอ็ม เค
เป็ดไหนพูดเป็ด
เป็ด
เผ็ด
เป็ด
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 อุ้ยทำไมเหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs>
โอ้ยชิโซ
うまいよ、こんなん。กินซุปได้ไหม
เหนียว
うわー、だから。
<laughs>
<laughs> 見て。
อืมร้อนเผ็ดแล้วเหรอ
อาบน้ำเร็วนะอาบน้ำเป็นเร็ว
<laughs> เออเหงื่อแตกเลย
อาบ ถ้าอาบน้ำเร็วนะ
<laughs>
โอเคอ่าถ้ากะกินต่อไปนะยังไม่เสร็จเออแต่ถ้ากะวันนี้ถ้ากะกับไปจะไปก่อนนะครับ
โอเค
ใช่ ถ้าคนสนใจอยากสั่งกรุณาสั่งที่น้องชมพู่นะครับ
อืม
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถสั่งได้ที่ Facebook น้องชมพู่
ใช่
นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยจันก็หิวไม่ไหวไปหาอะไรกินก่อน <laughs>
คิงคิงคิง